หนีคือยอดกลยุทธ์ กลยุทธ์หลบหนี หรือโจเหวยซ่าง เป็นหนึ่งในกลยุทธ์สามก๊ก กลยุทธ์นี้มีความหมายว่ายามเมื่อเราเป็นฝ่ายเหนือกว่า ก่อนอื่นจะต้องสยบข้าศึกลงไป ใช้การลุกรบอย่างเป็นฝ่ายกระทำ ทำสงครามด้วยรูปแบบที่เป็นผลดีที่สุด แต่ถ้าสถานการณ์ไม่เป็นใจ ชัยชนะไม่อาจมองเห็นได้ ทุกสิ่งทุกอย่างบีบคั้น เร่งเร้ามาทุกด้าน การรบรุกไล่จึงมิอาจกระทำได้ เมื่อรบกับข้าศึก หากข้าศึกแข็งเราอ่อน อาจจะถอยร่นอย่างรวดเร็ว เพื่อหลบเลี่ยงการประทะเสียก่อน ดังที่มีคำกล่าวในคัมภีร์อี้จิงว่าถอยหนีมิผิด เป็นวิสัยแห่งสงคราม ซึ่งชี้ชัดว่าการถอยหนีในการทำสงครามนั้นมิใช่ความผิดพลาด หากแต่เป็นเรื่องธรรมดาสามัญในการรบที่มักจะพบเห็นเสมอ การถอนตัวออกมาเสียก่อนเช่นนี้ เพื่อหลีกเลี่ยงความเสียหาย ในยามที่เราเป็นฝ่ายเสียเปรียบ และเพื่อชิงโอกาสตอบโต้ภายหลัง มิใช่ถอยหนี อย่างพ่ายแพ้หมดลูก ตีโต้กลับมิได้อีก ในตำราพิชัยสงคราม ชื่อ ไหวหนานจื่อ ฝึกการยุทธหาร เคยกล่าวไว้ว่า แข็งจึงสู้ อ่อนก็หนี ในตำราพิชัยสงครามอีกเล่มหนึ่งชื่อ ปิงฝ่าหยวนจีได้ ก็กล่าวไว้ว่าแม้นหลบแล้วรักษาไว้ได้ ก็พึงหลบในพิชัยสงครามซุนจื่อบทกลยุทธ์ก็กล่าวไว้เช่นกันว่า แข็งพึงเลี่ยงเสีย กลยุทธ์นี้จึงสรุปได้ว่า ภายใต้สภาพการที่ไม่เป็นผลดี จะต้องหลีกเลี่ยงกับการสู้รบขั้นแตกหักกับข้าศึก ทางออกจึงมีสามทางคือ หนึ่ง ยอมจำนน สอง เจรจาสงบศึก และ สาม คือถอยหนี ซึ่งเมื่อเปรียบเทียบกันแล้ว การยอมจำนนก็คือการพ่ายแพ้อย่างถึงที่สุด การขอเจรจาสงบศึกก็คือการพ่ายแพ้ครึ่งหนึ่ง แต่การถอยหนีนั้น ผู้ถอยหนีอาจจะแปรเปลี่ยนกลับกลายมาเป็นฝ่ายได้รับชัยชนะได้ในภายหลัง ดังนั้นจึงเรียกชื่อกลยุทธ์นี้ว่า หนีคือยอดกลยุทธ์ ทั้งนี้ในการถอยหนีนั้น พึงถอยเลี่ยงอย่างมีแบบแผน มีแผนการเป็นฝ่ายกระทำ ไม่ใช่สักแต่ว่าหนีอย่างไม่ลืมหูลืมตา ดังนั้นเมื่อทัพอ่อนเผชิญทัพแข็ง จึงมักจะใช้วิธีหนีเพื่อกระจายกำลังข้าศึก เพื่อสร้างโอกาสกลับมานำมาสู่ชัยชนะนั่นเอง ดังนั้นการถอยหนีจึงเป็นการถอยเพื่อหาหนทางหลีกเลี่ยงความเสียหาย และหาโอกาสชิงตอบโต้ในภายหลัง มิใช่เป็นการถอยหนีอย่างสิ้นเชิง ตัวอย่างการนำเอากลยุทธ์หลบหนีไปใช้ในเรื่องสามก๊กนี้คือ ในตอนที่ขงเบ้งหนีจิวยี่หลังจากเรียกลมบูรพา เมื่อคราวศึกเซ็กเพ็กระหว่างโจโฉ กับพันธมิตรซุนเล่า คือซุนกวนและเล่าปี่ จิวยี่ดำรงตำแหน่งเป็นแม่ทัพของกังตั๋งในการทำศึกสงคราม จิวยี่ได้เตรียมแผนการโดยใช้ไฟเผาทัพเรือโจโฉ ร่วมกับจูกัดเหลียงขงเบ้ง แต่ติดขัดด้วยวิธีการอุยกายซึ่งเป็นแม่ทัพอาวุโส ยอมใช้กลยุทธ์เจ็บกายให้จิวยี่โบยตีเพื่อลวงโจโฉ ให้หลงเชื่อและทำทีขอสวามิภักดิ์โจโฉก่อนลอบนำเรือเร็วจุดไฟเผาทัพเรือโจโฉให้วอดวาย ก่อนเริ่มแผนการจิวยี่ได้ออกตรวจตราความพร้อมของกองทัพร่วมกับโลซกและได้ถูกชายธงศึกสะบัดใส่ใบหน้าทำให้จิวยี่รู้ว่าในขณะนั้นเป็นฤดูหนาวจึงมีเพียงแต่ลมพัดจากตะวันตกเฉียงเหนือพัดเท่านั้นที่พัดผ่านซึ่งแผนการเผาทัพเรือโจโฉที่เตรียมไว้นั้นจะไม่ประสบความสำเร็จเพราะถ้าใช้ไฟเผาก็เท่ากับเป็นการเผาทำลายทัพของตนเองเพราะลมจะพัดพาย้อนกลับมาเผาไหม้ทัพของจิวยี่ดังนั้นหากจะดำเนินการตามแผนการที่วางไว้ได้ต้องอาศัยลมตะวันออกเป็นตัวช่วยเท่านั้นจิวยี่ได้เกิดความวิตกกังวลในเรื่องดังกล่าวจนเกิดล้มป่วยไอเป็นเลือดขงเบ้งได้ทำทีมาเยี่ยมเยือนและสอบถามอาการป่วยของจิวยี่พร้อมกับโรซกโดยขงเบ้งเขียนอักษรสิบหกตัวมอบให้จิวยี่ได้ใจความว่า จะตีทัพโจโฉ ต้องใช้เพลิงโจมตีทุกสิ่งเตรียมพร้อมขาดแต่ลมบุรพา ซึ่งมิได้พัดพาสมความคิดจิวยี่เท่านั้นจากนั้นขงเบ้งจึงได้รับอาสารักษาอาการป่วยของจิวยี่ให้หายเป็นปกติด้วยการเป็นผู้เรียกลมตะวันออกให้ซึ่งในความจริงแล้วจูกัดเหลียงขงเบ้งไม่ได้มีพลังอำนาจในการเรียกลมตะวันออกแต่อย่างใดแต่เป็นแผนการในการหนีของขงเบ้งเนื่องจากทราบว่าเมื่อจิวยี่ประสบความสำเร็จเอาชัยชนะศึกทางด้านโจโฉแล้วจะต้องคิดย้อนกลับมาทำร้ายขงเบ้งแน่นอน ขงเบ้งจึงคิดกลยุทธ์ในการหนีไว้โดยใช้ความรู้หลักการทางด้านดาราศาสตร์และสภาพลมฟ้าอากาศของตนเอง โดยขงเบ้งได้เรียนรู้จากตำราว่าโดยปกติในเดือนอ้ายแรมห้าค่ำซึ่งคือในช่วงเวลาอีกสามวันจะเกิดลมตะวันออกพัดผ่าน แทนที่ขงเบ้งจะบอกจิวยี่ตามตรงในสิ่งที่ตนเองรู้แต่เพื่อให้จิวยี่เกิดความเกรงกลัวและเป็นไปตามแผนการการหลบหนีจากการฆ่าของจิวยี่ขงเบ้งจึงกล่าวอวดอ้างกับจิวยี่ว่า ตนเองสามารถเรียกลมตะวันออกได้ โดยขอให้จิวยี่สร้างแท่นบูชาเจ็ดดาวที่เขาลำปินสารสำหรับทำพิธี ทั้งนี้แผนการหลบหนีของขงเบ้งนั้น ขงเบ้งได้ทำการนัดแนะกับเล่าปี่ให้จูล่งนำเรือมารอรับไว้ก่อนล่วงหน้าแล้ว เมื่อถึงขั้นตอนการเตรียมพิธีลมตะวันออกเพื่อใช้เผาทำลายทัพเรือโจโฉ ขงเบ้งก็ได้ขออาญาสิทธิ์จากจิวยี่เพื่อให้ทำการได้สะดวก รวมทั้งได้สั่งการแก่ทหารทั้งหมดภายในแท่นพิธีบูชาว่า บัดนี้เราจะทำการใหญ่ แต่บรรดาทหารซึ่งเราจัดไว้นี้ ถ้าเห็นเราทำประการใด ก็อย่าให้พูดจาเดินไปมาจากที่ให้นิ่งปกติอยู่จนกว่าเราจะสำเร็จ แม้ผู้ใดไม่ฟัง เราจะเอากระบี่อาญาสิทธิ์ ซึ่งจิวยี่ให้มานี้ตัดศีรษะเสีย จากนั้นขงเบ้งจึงแต่งกายในชุดลัทธิเต๋า ปล่อยผมยาว ถือกระบี่สำหรับใช้พิธีเรียกลมตะวันออก และทำทีเป็นร่ายรำกระบี่และอ่านมนตรา ด้านฝั่งจิวยี่ก็เฝ้ารอคอยลมตะวันออกตามคำบอกกล่าวของขงเบ้งด้วยความหวัง แม้ภายในจิตใจของจิวยี่เองนั้นจะไม่เชื่อตามคำอวดอ้างของขงเบ้งที่ว่าจะสามารถเรียกลมตะวันออกในฤดูหนาวได้ จนกระทั่งคืนวันที่สาม ภายหลังจากพิธีเรียกลม จึงเกิดกระแสลมตะวันออกพัดผ่านสร้างความตื่นเต้นดีใจให้แก่จิวยี่เป็นอย่างยิ่ง เมื่อเรียกลมตะวันออกได้สำเร็จตามที่รับปากกับจิวยี่แล้ว ขงเบ้งก็ลอบหลบหนีจากแท่นบูชาไปลงเรือตามที่ได้นัดแนะไว้กับเล่าปี่ โดยที่ทหารของจิวยี่ที่รายล้อมแท่นบูชาไม่อาจทำอะไรได้ จิวยี่เมื่อเห็นกระแสลมตะวันออกพัดมาในฤดูหนาวตามคำอวดอ้างของขงเบ้ง ก็นึกหวาดกลัวในสติปัญญาอันหลักแหลมและการหยั่งรู้ฟ้าดินมหาสมุทรของขงเบ้ง จึงเกรงว่าหากปล่อยให้ขงเบ้งมีชีวิตอยู่ต่อไป ก็จะเป็นภัยแก่เมืองกังตังในภายหน้า จิวยี่จึงสั่งการให้เตงฮองคุมทหารร้อยคนไปยังแท่นบูชา เพื่อฆ่าขงเบ้งให้ตายและตัดศีรษะมามอบให้ และให้ชีเซ้งคุมทหารร้อยคนไปดักสกัดจับขงเบ้งอยู่บริเวณชายทะเล เมื่อเตงฮองนำกำลังทหารไปถึงบริเวณแท่นพิธี ก็พบว่าขงเบ้งได้หายตัวไปแล้ว เตงฮองจึงออกติดตามจนไปพบชีเซ้ง และทันเรือของจูร่งที่มารอรับ ชีเซ้งร้องเรียกให้ขงเบ้งหยุดรอก่อน เพื่อบอกกล่าวถ้อยคำของจิวยี่ตามที่ได้รับมา แต่ขงเบ้งให้ชีเซ้งกลับไปบอกกล่าวแก่จิวยี่ว่า ท่านจงกลับไปบอกจิวยี่เถิดว่า บัดนี้ลมก็มีมาแล้ว ให้เร่งจัดแจงทำการกับโจโฉจงดี อันตัวเรานี้จะลากลับไปเมืองกังแฮก่อน วันอื่นจึงจะกลับมาเยี่ยมจิวยี่ ด้านจูล่งที่อยู่ในเรือก็ร้องบอกแก่ชีเซ้งไม่ให้ติดตามมา พร้อมกับยิงเกาทันขู่โดยไม่คิดทำร้ายแต่เพื่อให้ชีเซ้งประจักษ์ในฝีมือ โดยจูล่งเลือกยิงสายลดใบเรือให้ขาดตกลงมาทำให้ชีเซ้งและทหารเกรงกลัวในฝีมือเชิงยุทธของจูล่งไม่กล้านำทัพติดตามไปกลยุทธ์หลบหนีหรือโจเหวยซ่างของขงเบ้งจึงประสบความสำเร็จในการหลบหนีเอาตัวรอดจากการถูกปองร้ายของจิวยี่ และเดินทางกลับไปหาเล่าปี่พร้อมกับจูล่งที่เมืองกังแฮได้อย่างงดงาม จะเห็นได้ว่าขงเบ้งซึ่งอยู่ที่เมืองกังตังรู้ว่าด้วยกำลังและสติปัญญาของตนนั้นไม่สามารถจะเทียบกับกองทัพทั้งกองทัพของจิวยี่ได้ ดังนั้นขงเบ้งจึงเลือกใช้กลยุทธ์หลบหนีโดยวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนจนสามารถหลบหนีได้สำเร็จอีกหนึ่งกลยุทธ์หลบหนีในศึกสามก๊กที่พอจะกล่าวได้ว่าเป็นยอดกลศึกคือในตอนที่ขงเบ้งรู้ตัวว่าตนเองกำลังใกล้ตายได้วางแผนถอยทัพจากเสฉวนที่เข้ามาบุกในดินแดนวุยก๊กซึ่งในตอนนั้นแม่ทัพของฝั่งวุยก๊กคือสุมาอี้ที่มีความเฉลียวฉลาดไม่แพ้ขงเบ้ง ก่อนตายขงเบ้งใช้วิธีการทั้งโหราศาสตร์ในการพยุงดวงดาวหลังจากที่ตนเองเสียชีวิตเพื่อไม่ให้สุมาอี้รู้ว่าขงเบ้งได้ตายไปแล้วอีกทั้งยังวางแผนด้านกลยุทธ์ในการถอยทัพโดยสร้างอุบายคนตายหลอกคนเป็น เมื่อขงเบ้งตายแล้วห้ามไม่ให้ทหารในกองทัพร้องไห้ และให้ทหารนำหุ่นปลอมที่แต่งตัวคล้ายขงเบ้งจัดให้นั่งบนเกวียนทำทีเสมือนขงเบ้งยังมีชีวิตอยู่ เมื่อสุมาอี้ได้ยกทัพเข้ามาตีทัพของเสฉวนที่กำลังถอยทัพกลับก็ได้เห็นหุ่นของขงเบ้งอยู่ไกลๆสุมาอี้เลยคิดว่าตัวเองต้องกลของขงเบ้งที่แกล้งทำเป็นตายล่อให้ทัพสุมาอี้ออกมาเพราะก่อนหน้านั้นสุมาอี้ยึดกลยุทธ์ตั้งรับอยู่ในค่ายมาโดยตลอดถึงแม้ขงเบ้งจะส่งเสื้อผ้าสตรีมาให้สุมาอี้สุมาอี้ก็ไม่ยอมออกรบแต่คราวนี้ที่สุมาอี้กล้าออกทัพมารบด้วยกับทัพเสฉวนก็เพราะตนเองมั่นใจว่าขงเบ้งตายแล้วเมื่อสุมาอี้ได้พบหุ่นที่เหมือนกับขงเบ้งนั่งอยู่บนเกวียนไกลๆยังไม่ทันดูให้ดีประกอบกับเสียงประทัดฟืนไฟทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงเกียงอุยตะโกนขึ้นมาว่าสุมาอี้ต้องกลมหาอุปราชเข้าแล้วเมื่อได้ยินดังนั้นสุมาอี้ก็ตกใจมากจนไม่ทันคิดอะไรรีบหนีเพราะนึกว่าต้องกลอุบายจนในท้ายที่สุดสุมาอี้มารู้ทีหลังจากชาวบ้านว่าขงเบ้งได้ตายไปแล้วจริงๆส่วนขงเบ้งที่เห็นนั้นเป็นเพียงหุ่นรูปเหมือนขงเบ้งเท่านั้น เมื่อจะออกทัพไล่ล่าตามทัพเสฉวนอีกครั้งก็ไม่ทัน เพราะทัพเสฉวนได้ยกทัพออกไปไกลเสียแล้ว ด้วยแผนการถอยทัพกลับเมืองเสฉวนที่ขงเบ้งวางแผนไว้ก่อนตาย ทำให้ทัพเสฉวนกลับเมืองโดยสวัสดิภาพ ไม่โดนโจมตีโดยกองทัพสุมาอี้ ทำให้จกก๊กสามารถรักษากำลังกองทัพและอยู่มาได้อีกหลายสิบปี ก่อนโดนโจมตีโดยเตงงายที่ลอบเข้ามาทางด่านอิมเป๋งที่ทุรกันดาร ซึ่งจริงๆแล้วหากพระเจ้าเล่าเซียนได้รักษากำลังทหารบริเวณด่านอิมเป๋งนี้ไว้ตามคำสั่งเสียของขงเบ้ง จกก๊กก็อาจไม่ถูกตีแตกโดยง่าย กรณีแผนการถอยทัพของขงเบ้งในครั้งนี้จึงเป็นตัวอย่างที่ดีอีกตัวอย่างหนึ่งของกลยุทธ์การหลบหนี ถึงแม้ว่าในท้ายที่สุดแล้ว จกก๊กจะไม่ได้เป็นฝ่ายได้รับชัยชนะในสงครามก็ตาม